นะคะลำดับต่อไปนะคะหนูขอเรียนเชิญนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรรัตนาภรณ์ธรรมโกศลนะคะจากมหาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะเรียนเชิญท่านอาจารย์ค่ะ
ค่ะ สวัสดีนะคะ ก็คุณหมอตุลกับท่านท่านจันทร์อยู่ข้างล่างค่ะ พรุ่งนี้นะคะจะเป็น สองร้อยสี่สิบสอง ปีของกรุงเทพมหานคร กรุงเทพและประเทศไทยถูกวางเลิกโดยโหรหลวงนะคะ แล้วก็ทำพิธีอย่างถูกต้อง เพราะฉะนั้นคนชั่วทำร้ายประเทศไทยไม่ได้นะคะที่อยากจะบอกก็คือ กรุงเทพมหานครและประเทศไทยนะคะ เป็นดวงเมืองของราศีเมษเดือนนี้คือเมษาและเป็นดวงของโลก เพราะฉะนั้นความเข้มแข็งของประเทศไทยเนี่ยถูกวางไว้อย่างชัดเจนโดยบรรพบุรุษ ใครมันผู้ใดก็ตามที่คิดจะทำลายและทำร้ายทำสิ่งไม่ดี ก็จะวอดวายไปนะคะด้วยวันนี้เนี่ยเป็นวันดีดิฉันขออัญเชิญพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ ที่ท่านได้พระราชทานไว้ให้ก็คือ ถ้าเราเนี่ยไม่รักษาความยุติธรรม ประเทศชาติประชาชนจะอยู่กันอย่างยากลำบาก เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องเซฟรักษาความยุติธรรมนะคะ เพื่อที่จะค้ำจุนสังคมไทยค่ะนะคะนั้นขอกราบนำคำของพ่อท่านนะคะ ท่านโพธิรักษ์ที่ที่สั่งความไว้ก่อนท่านละสังขารว่าพวกเราทุกคนเนี่ยที่ออกมาต่อสู้เพื่อรักษาความยุติธรรม เราจะต่อสู้อย่างอ่อนน้อมถ่อมตนและรับใช้ผู้คนค่ะ ญาติธรรมแปลว่าผู้ที่มีธรรมะนำทางในชีวิต เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะต่อสู้ยาวนานแค่ไหน เราจะเป็นผู้ชนะค่ะ ดิฉันมาวันนี้เนี่ยนะคะก็ ค่อนข้างจะมาประจำในวันพุธ เรามีความจำเป็นในหลายเรื่องนะคะดิฉันก็อยากจะให้เรายืนหยัด แล้วก็ เดินไปด้วยกัน สิ่งหนึ่งเนี่ย เมื่อสักครู่นั่งฟัง คุณหมอตุลที่เขียนโน้ตเอาไว้เนี่ยโน้ตตามนะคะเมื่อ เช้าอ่านโพสต์เรียนมีลิงก์ของพวกในต่างประเทศเยอะ อ่านโพสต์ของ อดีตนายกปู เขาบอกว่าเขาก็ชวนเชิญกินสตรอเบอรี่ตอนนี้เธออยู่อังกฤษ เพื่อนที่อังกฤษก็ถ่ายรูปมาแล้วเธอก็โพสต์ด้วยเราก็ต้องเช็คข้อมูลเธอบอกว่า ปีหน้า จะมาฉลองปีใหม่ในประเทศไทยเพราะว่าพี่ได้ดำเนินการมาให้เรียบร้อยแล้ว เห็นประเทศไทยเป็นอะไร เห็นคนไทย เป็นอะไรเนี่ยนะคะ มาได้ค่ะมีคุกรออยู่ห้าปี และมีคดีรออยู่อีก หลายคดีเหมือนพี่ชายท่านอย่าคิดว่าอยู่ได้นะคะ ขอมาย้ำสักนิดหนึ่งว่า ในหลวง รัชกาลที่สิบเนี่ยทรงพระเมตตาพระราชทานลดโทษให้จากแปดปีถึงหนึ่งปี แต่นักโทษกราบทูลเท็จ ในนั้นบอกว่า จะขอกลับมาทำประโยชน์ ซึ่งไม่จริงเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเหตุผลซึ่งนักกฎหมายหลายคนรวมถึงอาจารย์เจตด้วยเนี่ยชัดเจนมากว่า ไม่ต้องกลัว นะคะ ได้เจอกันแน่ แล้วก็ การอภัยโทษการลดโทษเนี่ย ไม่ใช่เรื่องของการหลุดโทษนะคะยังมีโทษคุณยังเป็นนักโทษอยู่ สังคมไทยอยู่ไม่ได้ถ้าเราไม่รักษาความยุติธรรมให้อยู่ได้เนี่ยนะคะทีนี้ มีคำถามคือคือดิฉันจะประมวลออกมาเนี่ยมีคำถามเต็มหน้าเพจแล้วก็มี วันวันสองวันเนี่ยมีคนโทร ก็คนที่โทรก็ไม่ธรรมดาหลายคนนะคะฉะนั้นต้องเดินสายไปคุยกับ ผู้หลักผู้ใหญ่ของแผ่นดินว่าจะเอายังไง ประเทศไทยมีทางเลือกสองทางเท่านั้นเหรอ ทางที่หนึ่งที่ขณะนี้ หมอตุลบอกว่าเราอยู่กันอย่างร้อนใจดิฉันเชื่อว่าคนไทยไม่ร้อนใจหรอก คนไทยเจ็บใจทั้งประเทศ อันที่หนึ่ง เราจะอยู่ภายใต้รัฐบาล ที่ขี้โกง มีการเลือกตั้งถูกไหมคะ เราเลือกตั้งมาแล้วเรามีชีวิตทางเลือกที่หนึ่งเราอยู่ภายใต้รัฐบาล ที่โกงเพื่อพวกพ้องตัวเอง อย่างนั้นเหรอ ทางเลือกที่หนึ่ง แล้วก็ขณะนี้ได้ยินใช่ไหมคะว่าผู้คนก็เรียกร้องให้ทหารออกมา นั่นหมายถึงทางเลือกที่สอง เหรอ ว่าเราต้องอยู่ภายใต้รัฐบาลทหารหรือรัฐบาลสีเขียว อีกครั้งหนึ่งอย่างนั้นเหรอ เราอยู่ภายใต้รัฐบาลที่เป็นปกติ ทำเพื่อประชาชนไม่ได้อย่างนั้นเหรอประเทศไทย ประเทศไทยเนี่ย เราอยู่ดีกินดีเราอุดมสมบูรณ์เราอยู่ในยุทธภูมิ อยู่ในพื้นที่ที่ดีผู้คนทั่วโลกเนี่ย เขาอิจฉานะอิจฉาคนไทย นะคะ เรามีสายรถไฟเนี่ยสายแรก ของเอเชียทั้งหมดนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ประเทศญี่ปุ่นหรืออะไรก็ตามเพราะฉะนั้นความเจริญของประเทศไทยเนี่ยเกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องยาวนานแต่มาถูกทำร้ายโดยนักการเมืองขี้ฉ้อขี้โกง อันเนี้ย เราถามว่าเรามีทางเลือกไหม ด้วยเหตุผลนี่แหละอย่างกรณีของการสร้างความไม่ยุติธรรมดิฉันถามนิดเดียว ว่า สองทางเลือกกับหนึ่งรัฐบาลอยู่ภายใต้รัฐบาลเลือกตั้งที่ขี้โกงนักการเมืองขี้โกงนักขี้ฉ้อ สารพัดกับรัฐบาลทหารเท่านั้นเหรอสองทางเลือกเท่านั้นเหรอสำหรับคนไทย ทีนี้มาวันนี้เนี่ยมันก็ชัดเจนแล้วว่า นักโทษ ทำทุกอย่างโดยไม่เกรงใจ โดยไม่นึกถึงหัวอกของคนไทยทั้งประเทศ นะคะ ดิฉันถามคำถามง่ายๆ ท่านทั้งหลายแหละที่อยู่นี่เนี่ยมีทั้งความเป็นคนเป็นแม่เป็นย่าเป็นยายเป็นปู่ย่าตายาย เราจะเรามีชีวิตอย่างสงบสุขได้ยังไงที่พี่คนผู้คนกลด่า สาปแช่ง ดิฉันถามกับครอบครัวนี้ ว่าคุณอยู่อย่างไร คุณจะอยู่ได้อย่างไร ถามง่ายๆแค่เนี้ย พวกเราเนี่ยไม่ต้องมีเงินแสนล้านอย่างเขาแต่เราสามารถมีชีวิตอย่าง สงบ มีความสุขใช้ชีวิต อยู่กับปู่ย่าตายายสงกรานต์ก็กลับไปรดน้ำดำหัวไปทำบุญ ใช่ไหมคะอุทิศส่วนกุศลให้กับปู่ย่าตายายที่เสียชีวิต เราไปรับพรอันประเสริฐจากพ่อแม่ปู่ย่าตายายเราในบ้านนอกกลับมาทำงานก็มีชีวิตที่ปกติและเป็นสุข แต่มีครอบครัวหนึ่งซึ่งทำตัว เป็นอภิสิทธิ์ ทำทุกอย่าง ผิดกฎหมาย ทำทุกอย่างที่ไม่เกรงใจประชาชนเจ้าของประเทศ ด้วยเหตุนี้แหละไม่แปลกใจไม่ว่าคุณจะทำอะไรผู้คนทั่วประเทศเขาก่นด่าสาปแช่ง ถามแบบง่ายๆเลยว่าจะมีชีวิตอยู่อย่างนี้เหรอ เนี่ยนะคะ รัฐบาลที่มาจากคุณทักษิณจากคุณทักษิณไปน้องเขย จากน้องเขยไปน้องสาวจากน้องสาวมาน้องเขยหรือลูกเขยหรือ เอาจะฝากลูกสาวอีก บอกว่าเนี่ย ดี เอ็น เอ ผมบวก ดี เอ็น เอ แม่เขา ดี เอ็น เอ มีสองแบบ นะคะ ด้านดีกับด้านร้ายท่านท่านมั่นใจได้เลยว่าด้านร้ายแน่นอน นะคะ ตรงนี้แหละที่ คนเขาทนไม่ได้ อย่าลืมนะคะ คุณยิ่งลักษณ์โพสต์ท่านท่านมีมือถือกันทุกคนไปดูได้เลยเธอเพิ่งโพสต์เมื่อเช้า ว่าเธอจะกลับมาเมืองไทย อายุเท่าไหร่ห้าสิบเจ็ดปีหมอตูนบอกเพราะฉะนั้นเคสแบบพี่ชาย ทำไม่ได้ นะคะ เพราะว่าไม่ได้อาวุโสพอและข้อสำคัญคือคนละคดีคดีเนี่ยห้าปีคดีถึงที่สุดนะคะห้าปีรออยู่ยกไม่ได้ นะคะ แล้วจะบอกว่าป่วยป่วยอะไรอ่ะ อันนี้สำคัญอย่าลืมว่าอดีตรัฐมนตรีกับข้าราชการติดคุกอยู่ถึงสี่สิบแปดปี บางคนเจอตลอดชีวิต ท่านคิดว่าครอบครัวเขาจะยอมไหมเพราะต้นเหตุมาจากรัฐบาลคุณแล้วมาจากคุณนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเข้ามา รับรอง นะคะ เขาหยั่งเสียงแล้วล่ะค่ะ ว่าเขาเข้ามาไม่ได้ แต่เธอก็โพสต์เพื่อความมั่นใจว่าพี่ชายได้กลุยทางเรียบร้อยพี่ชายยังจะเอาตัวไม่รอดนะคะ พอพูดถึงเรื่องความยุติธรรมเนี่ยดิฉันจำเป็นที่ต้องมาพูดคุยในเรื่องนี้ก็คือ เอ่อ เรื่องหนี้ข้าว เก้าแสนกว่าล้านยังใช้หนี้กันไม่หมด นะคะจำได้เลยตอนตอนปัญหาของข้าวเนื่องจากเรียนอยู่ในแวดวงเกษตร ต้องมาแก้ปัญหาเรื่องข้าวค้างอยู่ถึงสิบแปดล้านตัน เป็นการทำลายประเทศที่วอดวายมาก แล้วมีผลกระทบถึงเรื่องของงบประมาณแผ่นดินต้องจัดสรรงบประมาณแผ่นดินไปชดใช้นะคะนั้นทำงานอยู่ตึกนี้แหละเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงบอกว่า ถ้าจะกู้ มาอีกห้าถึงห้าถึงหกแสนล้านเพื่อที่จะมาแปลงจากเงินปกติเป็นเงินดิจิทัลแล้วก็ต้องแปลงจากเงินดิจิทัลกลับไปเป็นเงินบาทอีกซึ่งคนธรรมดาคนปกติเขาไม่ทำกัน ด้วยเหตุนี้ผู้ว่าแบงค์ชาติและอดีตผู้ว่าแบงค์ชาติทุกคน ค้านหมดและพวกเราทุกคนค้านหมดตอนนี้คน จะเริ่มทยอยออกมาโพสต์กันเต็มแล้วนะคะว่าไม่รับเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น แม้ว่าเราจะยากจนหรือเราจะขาดแคลนแต่เราไม่ทำร้ายประเทศเราไม่ทำร้ายแผ่นดิน แม่เราบ้านเกิดเรานะคะ ทีนี้ ถามว่าเขาไปเอาเงินมาจากไหน ไม่ต้องกลัวเลยคนชั่วไม่ทำดี เหตุผลบอกว่าที่มาของเงินที่น่าสนใจคือที่มาของเงินมาจากไหน มาจากสามแบงก์กู้นะคะกู้ในประเทศก็คือ ไปเบียดเบียนเงินของธกส เงินที่เขาตั้งแบงก์ธนาคารนี้ตั้งขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือเกษตรกร คนที่ปลูกข้าวเลี้ยงสัตว์ทำอาหารให้เลี้ยงแผ่นดินอยู่ไปเบียดเบียนนะ ก็ชอบที่คนที่เขาฝากเงินไว้ธนาคารนี้ถอนออก เราไม่ยอมให้ใครมาโกงกันได้ง่ายๆแบงค์ที่หนึ่งแบงค์ที่สองเบียดเบียนเงินเด็ก จะไปเอาเงินธนาคารออมสิน นะคะแล้วก็แบงค์ของธนาคารกรุงไทยซึ่งเป็นธนาคารที่ จ่ายเงินเดือนของราชการคุณทำร้ายทีเดียวหมดโครงสร้างเลยนะ จะชั่วอะไรได้ขนาดนี้ เป็นการเอาแหล่งเอาเงินมาจากแหล่งเงินที่ไม่ถูกต้องด้วยเหตุนี้แหละก็อย่าแปลกใจที่ แบงก์ชาติธนาคารธนาคารชาติเขาไม่เอาด้วย นะคะ ทีนี้อันหนึ่งเนี่ย ดิฉันรอดูอยู่อย่างใจจดใจจ่อ พรุ่งนี้เนี่ยเป็น วันวางดวงเมือง ปีนี้ ปีนี้เนี่ย ไม่ใช่ไสยศาสตร์นะคะเป็นเรื่องแผ่นดิน ปีนี้เป็น ปีที่ประเทศไทยตกอยู่ในราศีเมษ แล้วก็เป็นวันเสาร์ซึ่งแข็งทุกอัน ฉันพูดทุกที่ทุกสถานีโทรทัศน์ที่เชิญไป แล้วก็กล้าพูดอย่างตรงไปตรงมาดิฉันเป็นคนเกิดดวงเมือง เกิดในราศีเมษ เกิดในเดือนตุลา ติดคุกติดตารางมาเพราะสู้เพื่อบ้านเมือง แล้วก็จะสู้ต่อไปจนตายจากกัน นะคะ เมื่อวานไปกราบท่านผู้เฒ่าท่านหนึ่ง ถามท่านแบบ ลูกหลานลูกหลานถาม ท่านอาจารย์คะ เราเนี่ยมาอยู่ตรงนี้ หนูถามแบบ โง่ๆเซ่อๆเลยนะคะ คุณทักษิณเนี่ย เขาจะไปยังไง นึกออกไหมคะเหมือนเหมือนท่านนั่งอยู่เนี่ย ลูกหลานมาถามว่าคือทนไม่ไหวแล้ว ถามแบบตรงไปตรงมา ท่านตอบว่า มันไม่ติดคุกหรอก แต่มันจะตายอย่างที่สูง ดิฉัน ก็ถาม หนึ่งที่สูงเนี่ยเราถือว่า พระมหากษัตริย์เป็นที่สูงสุดของแผ่นดิน คนที่โกหกได้ กราบบังคมทูลเท็จ คุณทักษิณทำใช่ไหม คนที่ตกจากที่สูงเนี่ยคือคนที่อหังการ คิดว่าตัวเองอยู่เหนือฟ้าเหนือแผ่นดินเหนือฟ้ามีฟ้า อยากบอกไปถึง คุณทักษิณและครอบครัว ว่าไม่เพียงท่านเหยียบยอดอกพวกเราทุกคน แต่ท่านกำลังทำสิ่งที่ มันจะย้อนกลับมาทำร้ายท่านและตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปซึ่งเป็นวันที่ยี่สิบเอ็ด เมษายน ผูกดวงเมืองนะคะ ราศีของประเทศไทยจะเริ่มยี่สิบสาม นั้นผูกดวงเมืองเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดท่านคอยดูอย่างใจจดใจจ่อเลยนะคะ จะเห็นอย่างเป็นรูปธรรมเนี่ยตั้งใจมากเลยวันนี้ เขียนมาทุกเม็ด กลับไปศึกษาทุกเรื่อง แม้กระทั่ง ขอฝากไปถึงข้าราชการนะคะเมื่อวานเนี่ย ท่านปลัดกระทรวง พาณิชย์ ถึงแก่อนิจกรรม ซึ่งอายุยังน้อยมากปีเดียวกับคุณคุณ ยิ่งลักษณ์ เรียนเป็นคนเตือนท่าน กับอธิบดีของท่านตอนที่ท่านเป็นข้าราชการตัวเล็กๆเรื่องคดีข้าว อย่าเซ็นอย่าเชื่อนักการเมืองขี้โกง แล้วท่านก็เชื่อไม่ทำตามนั้นท่านก็รอด แต่คนที่ไม่เชื่อ ติดคุกสี่สิบแปดปีจนถึงตลอดชีวิต นะคะ สำนักข่าวอิสราแถลงออกมานี่ประมวลมาให้มามารายงานข่าวให้กับพี่น้องญาติธรรมว่า ทำไม ท่านประธานซอฟต์พาวเวอร์ถึงไปฮ่องกง ทั้งทั้งที่ชักชวนคนทั่วโลกมาเล่นน้ำสงกรานต์ในประเทศไทย มีข้อมูลหนึ่งซึ่ง ติดตามากคือ การขายและย้ายหุ้นมหาวิทยาลัยชินวัตรไปฮ่องกง เพราะฉะนั้น ต้องไปดิวเอง นะคะ การทำความ การทำความผิดของโจรเนี่ยจะทำตอนพวกเราเผลอ เรามัวฉลองสงกรานต์นะคะเพราะฉะนั้นเขารู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจำคำดิฉันไว้นะคะเริ่มตั้งแต่เวลานี้พรุ่งนี้ วันที่ยี่สิบเอ็ดคือวันของประเทศไทย นะคะ คดีมหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยอยู่ที่สำนักอัยการสูงสุด วันก่อนดิฉันไปคุยกับทาง ผู้ที่รับผิดชอบคดีนี้เจ้าของ ที่สำนักอัยการสูงสุดเขาที่เราจำได้ไหมคะพี่น้องอัยการบอกว่าพี่หนูฝากมาด้วยนะ <laughs> เขาเป็นข้าราชการเขามาไม่ได้แต่เขาสนับสนุนให้พวกเราต่อสู้เรื่องเพื่อรักษาความยุติธรรม มีคดีรอคุณ ยิ่งลักษณ์อยู่ค่ะเข้ามาได้เลย พี่ชายคุณ เขาบอกว่าเขาโพสต์เองนะเขาถือสตรอเบอรี่ด้วยแล้วก็บอกว่าปีหน้าจะมาค่ะ เรากระแดะหน่อยนะปีหน้าจะมาฉลองในเมืองไทย พี่พี่ชายดำเนินการให้เรียบร้อยมาเลยเจอแน่ พี่คุณขณะนี้กำลังผิด ในฐานะกราบบังคมทูลเท็จขออภัยโทษ นะคะ เขาก็หลอกพวกเราให้ไปสนใจหลอกสื่อให้ไปสนใจเรื่องการปรับครม.ถามหน่อยค่ะว่าคณะรัฐมนตรีในชุดนี้มีคนไหนที่ใช้ได้มั่ง รัฐมนตรียาบ้า เป็นหมอคุณหมอตุลค่ะดิฉันเคารพคุณหมอตุลมากกว่าคุณหมออีกคนหนึ่งซึ่ง สนับสนุนให้คนขายยาบ้าห้าเม็ด วันนี้ไม่ดูข่าวเลยค่ะเพราะในข่าวจะมีเด็กติดยาไหมคะหลานหลานทำร้ายยาย ลูกฆ่าแม่ด้วย พิษยาบ้าแล้วก็ในหมู่บ้านขายยาใส่ซองซองละสี่เม็ด ก็ห้าเม็ดใช่ไหมให้ถึงห้าเม็ดก็ใส่ซองสี่เม็ด ตกลงมันเป็นรัฐบาลบ้าอะไรที่สนับสนุนให้คนค้ายาบ้า มันควรเป็นรัฐมนตรีไหมล่ะแบบเนี้ย ใช่ไหมคะ อะไรนะคะ <laughs> ใช่ไหมคะอันนี้แหละที่ถึงถึง เชื่อมั่น ดิฉันเป็นคนที่เชื่อมั่นในบ้านในเมืองเชื่อในความถูกต้องไม่ได้เชื่อในตำแหน่งว่าใครจะใหญ่โตแค่ไหน นะคะ เพราะฉะนั้น รัฐมนตรีสาธารณสุขที่ สนับสนุนให้ผู้คน ค้ายาบ้าเนี่ยก็ไม่ควรจะเอาไว้ หรือ เขาบอกว่าจะปรับครม.หรือจะปรับนรม.นะคะก็คือกันถ้าเราได้รัฐบาลที่ไม่ได้ทำให้บ้านเมืองดีขึ้น ก็ไม่ควรจะมี แต่ก็ติดใจอยู่นิดหนึ่งว่าขณะนี้เนี่ย นะคะมีผู้คนก็ถามเข้ามาว่าอาจารย์ เราจะต้องให้มี รัฐประหารหรือเอาทหารออกมายึดอำนาจอีกครั้งหนึ่ง อย่างนั้นหรือ ฝากถามพวกเรานะคะว่าเรามีแค่สองทางเลือกเท่านั้นเหรอ กับการที่มีรัฐบาลขี้โกงอยู่ภายใต้รัฐบาลขี้โกงอย่างที่เห็นอยู่ทุกวันนี้ขยันทำเรื่องอัปยศ หรือจะต้องมีรัฐมีทหารขึ้นมารัฐประหารซึ่งผู้คนทั่วโลกเนี่ย เขาก็ถามเราว่า ประเทศไทยเนี่ยเก้าดีสิบดี มีอยู่มีกิน เรามีข้าวปลาอาหารปลาบริบูรณ์ถูกไหมคะผู้คนทำเป็นเลี้ยงหาตนเป็น นะคะมีธรรมะเราเป็นแผ่นดินศาสนาพุทธ ที่เข้มแข็ง แล้วทำไม เราต้องมีรัฐประหารถึงยี่สิบกว่าครั้ง เหมือนเหมือนประเทศที่ไม่เจริญในทวีปแอฟริกาเลย เหตุผลเพราะเรามีนักการเมืองนี่แหละ ขี้โกง ก็ทำให้ทหารมาเป็นข้ออ้างว่าเพราะเพราะรัฐบาลขี้โกงทหารก็เลยต้องมายึดอำนาจ ทีนี้ทหารเนี่ยเขาไม่ได้ถูกฝึกมาเพื่อบริหารแผ่นดินราชการแผ่นดิน นะคะเออตรงนี้ก็เป็นข้อข้อจุดอ่อน ฝากคำถามเลยนะคะวันนี้ว่า เรามีรัฐบาลที่เป็นของพวกเราอ่ะ ได้ไหม ใช่ไหมรัฐบาลที่เป็นญาติธรรม รัฐบาลที่ทำมาหากินเมื่อสักครู่นั่งฟังคุณหมอเขียวพูดถึงเรื่องของการทำมาหากินพูดถึงเรื่องของการปลูกผักปลูกหญ้าเพื่อที่จะเลี้ยงกันอย่างถูกทำนองของธรรมปลูกผักปลอดสารเนี่ยนะคะทำเราทำได้อยู่แล้ว อันนี้เป็นเรื่องซึ่งเราเติบโตมาแบบนั้น นะคะ ฝากก่อนก่อนจะลงนะคะท่านท่านจันทร์ <laughs> รออยู่ว่า ตั้งแต่วันพรุ่งนี้หลายท่านมาร้อยมาลัยนะคะฉันติดตามตลอดนะคะดูดูตลอดมาร้อยมาลัยพรุ่งนี้ไปบูชาที่ศาลหลักเมือง นะคะฝากด้วยค่ะ ว่า แผ่นดินนี้เนี่ยเป็นแผ่นดินเป็นแผ่นดินของเรา แผ่นดินนี้เนี่ยเราจอง เป็นของเรา เพราะฉะนั้นใครก็ตาม ที่มันคดโกงแผ่นดิน มันจะวอดวายค่ะ นะคะแล้วขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ ใช้เวลาหลังจากไปสงกรานต์ กลับมาร่วมกันทวงความยุติธรรมอีกครั้งหนึ่งค่ะท่านจะได้ทุกคนค่ะขอบพระคุณค่ะ